ไฟติดค่อนข้างสว่างนะครับ โดยใช้อะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์ 2 แอมป์ตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ ด้านหลังมีพัดลมหมุนอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้หลอดไฟติดแล้วนะครับ แต่ว่าติดแค่นี้นะครับ หรี่ๆแดงๆนิดเดียวนะครับ สวัสดีครับ Dream The freedom ครับ คลิปนี้ผมมีหลอดไฟสำหรับรถยนต์มาให้ดูนะครับ เผื่อใครคิดจะเปลี่ยนหลอดไฟรถยนต์ที่ใช้อยู่เป็นหลอดไฟรุ่นใหม่ๆ แล้วก็ไม่รู้จะใช้แบบไหนดี คลิปนี้ผมมีหลอดไฟหลายๆแบบมาให้ดูนะครับ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าหลอดไฟแบบไหนกินไฟมากน้อยต่างกันอย่างไรนะครับ ทีนี้เราก็ไปเริ่มทดลองกันเลยนะครับ หลอดไฟหลอดนี้เป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับ ก็จะติดอยู่ในรถยนต์ส่วนใหญ่ที่นับถอยหลังไปประมาณสัก 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งรถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลอด LED กันหมดแล้วนะครับ เวลาที่เราจะซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยน สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรกก็คือบริเวณปลั๊กหรือบริเวณข้อต่อของหลอดไฟนะครับ แล้วก็ขนาดของวัตต์ที่เราต้องการเอามาใช้งานนะครับ ซึ่งรถแต่ละรุ่นก็จะมีปลั๊กสำหรับต่อหลอดไฟที่แตกต่างกันไปนะครับทีนี้ผมจะลองมาเปิดหลอดไฟด้วยอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์ 2 แอมป์ อะแดปเตอร์ขนาดเล็กนะครับ มาลองดูว่าจะเปิดหลอดไฟหลอดไหนได้บ้างนะครับ ส่วนอันนี้เป็น switching ขนาด 12 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ ก็จะลองเอามาเปิดหลอดไฟเหมือนกันนะครับ ลองเอามาเทียบกันดูระหว่างตัวใหญ่กับตัวเล็กว่าจะสามารถเปิดหลอดไฟหลอดไหนได้บ้างนะครับ ทีนี้ก็มาลองเปิดหลอดไฟกันด้วยอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์ 2 แอมป์ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดหลอดไฟฮาโลเจนหลอดนี้ก่อนนะครับ เป็นหลอดขนาด 12 โวลต์ 55 วัตต์ที่ติดมากับรถเลยนะครับ ตอนนี้หลอดไฟติดแล้วนะครับ แต่ว่าติดแค่นี้นะครับ หรี่ๆแดงๆนิดเดียวนะครับ ส่วนหลอดนี้ก็เป็นหลอดฮาโลเจนของไฟตัดหมอกที่ติดมากับรถเหมือนกันเลยนะครับ ตอนนี้หลอดไฟติดแล้วนะครับ แต่ว่าติดแบบหรี่ๆเหมือนหลอดเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะว่าเป็นฮาโลเจนเหมือนกันนะครับ ด้วยอะแดปเตอร์ที่มีขนาดเล็กแค่ 2 แอมป์ ก็เลยทำให้ไฟติดได้แค่นี้นะครับ ทีนี้ก็มาลองเปิดหลอด LED บ้างนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ตัวเดียวกันนะครับ ขนาด 12 โวลต์ 2 แอมป์ เปิดหลอด LED ขนาด 70 วัตต์นะครับ หลอด LED ติดค่อนข้างสว่างนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ขนาด 2 แอมป์เหมือนกันนะครับ ส่วน LED หลอดนี้ ขนาด 80 วัตต์ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนข้างหลังด้วยนะครับ ไฟติดค่อนข้างสว่างนะครับ โดยใช้อะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์ 2 แอมป์ตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ ด้านหลังมีพัดลมหมุนอยู่ด้วยนะครับ ก็แสงค่อนข้างสว่างนะครับ หลอดนี้เป็น LED ขนาด 200 วัตต์นะครับ ข้างหลังมีพัดลมด้วย แล้วก็จะมีกล่องอะแดปเตอร์ มาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าให้แสงสว่างค่อนข้างสูง แล้วก็เวลาต่อใช้งานก็จะมีขั้วบอกไว้ด้วยที่ปลั๊กนะครับ ขั้วบวกขั้วลบต้องต่อให้ถูกขั้ว หลอดรุ่นนี้จะต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับ เขาจะเขียนขั้วบวกขั้วลบมาให้ที่บริเวณปลั๊กนะครับ ตอนนี้หลอดไฟติดแล้ว แล้วก็ให้แสงสว่างค่อนข้างสูงมากนะครับ เพราะว่าเป็นหลอดขนาด 200 วัตต์ ทางด้านหลังมีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับ ก็เปิดด้วยอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์ 2 แอมป์เหมือนกันนะครับ หลอดไฟหลอดนี้ให้แสงสว่างค่อนข้างสูงนะครับ จะสังเกตว่ามีชิป LED อยู่รอบๆเลยนะครับ ส่วนหลอดนี้มีชิป LED แค่ 2 ด้านนะครับ ส่วนอันนี้มีชิป LED รอบทั้งหมดเลยนะครับ ทำให้ ได้แสงสว่างค่อนข้างสูง เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้ดูบ้างนะครับ จะเปิดหลอดไฟด้วย switching ขนาด 12 โวลต์ 30 แอมป์ตัวนี้ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ จะเริ่มจากหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟ เป็น 12 โวลต์ 30 แอมป์จากเดิมที่ผมใช้แค่ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ตอนนี้หลอดฮาโลเจนค่อนข้างสว่างนะครับ ก็สว่างใกล้เคียงกับที่เปิดกับรถยนต์เลยนะครับ อันนี้เป็นฮาโลเจนของไฟตัดหมอกในรถยนต์นะครับ ก็ได้แสงสว่างใกล้เคียงกับที่ใช้ในรถยนต์เลยนะครับ เพราะว่า switching ขนาด 30 แอมป์ก็จ่ายกระแสไฟได้ค่อนข้างสูงนะครับ ต่อไปก็ลองเปิดหลอด LED บ้างนะครับ เป็น LED 12 โวลต์ 70 วัตต์ ก็ได้แสงสว่างใกล้เคียงกับที่เปิดด้วยอะแดปเตอร์ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับ แสงสว่างใกล้เคียงกันกับที่เปิดด้วยอะแดปเตอร์ตัวเล็กเหมือนกันกับหลอดแรกนะครับ ส่วน LED ขนาด 200 วัตต์ก็ ให้แสงสว่างค่อนข้างเยอะเหมือนเดิม พอๆกับที่เปิดด้วยอะแดปเตอร์ตัวเล็กเหมือนกันนะครับ โดยสรุปหลอด LED ก็จะกินกระแสไฟน้อยกว่าหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจ่ายกระแสไฟไปแค่ 2 แอมป์ ก็สามารถเปิดหลอด LED ให้สว่างได้นะครับ แต่ว่าหลอดฮาโลเจนจะติดแค่หรี่ๆนิดเดียวเองนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นไปถึง 106 องศาสำหรับหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะครับ เปิดทิ้งไว้ 10 นาทีตอนนี้ร้อนจนควันขึ้นเลยนะครับ